ทีมงานของพันปลานะครับพันปลาดอกไม้เงิน พันปลาดอกไม้เงินขยับมาเลยครับ
ไปแล้วแม่ไก่สิฮอดตัวนี้ ไปสิฮอดตัวนี้แต่ไปดอกไม้ไกลไม่ล่ามันฮอด เบิ่งตัวไม่ได้เอาตัวไม่ได้ตัวไม่ได้ แต่โคตัวไม่ได้ครูตัวไม่ใส่มาเอามาเกี่ยวไว้นะ เอ้ยดอกไม้ไกลไม่ล่าค่อยเตรียมแล้วแต่เขาต่อดอกไม้ในไกลไม่ล่ามัน บอกครับเดี๋ยวเบิ่งฟังฟังคนละแต่ว่า พอดอกไม้เขาให้เตรียมแล้วฟังฟังเขาประกาศว่า
กันเชิญ
สร้างโอนสร้างโอนจะพึ่งเมื่อได้ฐานได้ดาเต็มเนี่ย มันแทงเบิดป่ะ ราคาได้ก็ได้ สามสิบหกสิบบ่ ฮะราคาได้
สามสิบหกสิบสามสิบหกสิบ
ฮะ สามสิบหกสิบสหายพันจอกบวกนายกกายนาทีของทีมงานฮอนกฮูกตาโต ขยับบอกเลยท่านพี่น้องขยับเลย ทีมงานของนาคอนคำน้อย อ่ะทาสีจูนเข้ามาเลยท่าน นาคอนคำน้อยทาสีจูนเข้ามาเลย อ่ะบอจูนเนาะครับดีแล้วดีแล้วนายดีแล้ว นาคอนคำน้อยบอจูนนะครับ
ไม่ยังล่ะ ว่า
อ่ะเรียบร้อยนะครับ ออกมาเบิดออกไปละ
เบอร์ละเบอร์ละ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำไปแล้วได้หลายๆสหายพันจอกบวกได้ยงกายฮอลูกตาโตขอทีมงานจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลงไป
เสียงมาขึ้นนิ่มมานวลครับ
เออ
มันบ่แห้ง
ทางทางนครคำ